จ้า ของหนูไม่ใส่มายองเนสนะคะ
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่คือตลาดเซฟวันโกนะครับแล้วก็ร้านนี้ข้างหลังนี้โอ้โหเรียกว่าลูกค้านี่แน่นๆเลยนะครับแล้วก็ความแตกต่างบอกให้เลยว่านะครับ เอาเป็นว่านะครับทางร้านเขาบอกว่านะครับร้านเดียวในประเทศนะเจ้าแรกในโลกเลยหรือเปล่านะครับอ่ะผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับสิ่งที่คนคุ้นเคยแต่ทำแบบนี้ไม่มีใครเคยเห็นนะครับ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับที่ตลาดเซฟวันโกนะครับ เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรครับ
ใจแอนตัวละสิบห้าบาทที่เหลือทุกอย่างสิบบาทนะคะ แล้วจ้ารับกล่องด้านหน้าเลือกเองได้เลยนะคะ
เขาจะไม่ทำเป็นก้อนกลมนะเขาจะให้โชว์แล้วก็โชว์ไส้ข้างในเลยเนาะโชว์หน้า
เจ้าแรกของ
ประเทศเลย
ของประเทศนะคะ
แล้วทำไมต้องพูดเบาอ่ะ เจ้าแรก
หนูไม่แน่หนูเธอหนูไม่แน่ใจค่ะถ้าแต่หนูเจ้าแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวหาว่าเวอร์ใช่ไหม เอาพูดเบาเขาก็ได้ยินนะเนี่ย เจ้าแรกของประเทศ
จ้ะ
แล้วมีเจ้าสองยังเคยเห็นไหม
ยังไม่มีค่ะ
เจ้าเดียวแล้วกัน <laughs> เจ้าเดียวในประเทศนะครับ
สี่สิบห้าบาทนะคะ
ที่กำลังใส่อะไรไข่ปูป่ะ
อ่าแซลมอนจ้ะ
อ๋อแซลมอนเหรอแซลมอนสับวะน่ะบด
จ้า
โอ้โห ขายดีอะไรขนาดนี้ นั่นไงไอ้นั่นหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ใจแอนหมดแล้วปลาหมึกหมดแล้ว
ใช่ แล้วจ้าคะจ๋าคะรับกล่องด้านหน้าเลือกเองได้เลยนะคะ
นั่น เดี๋ยวเขาจะใส่ชีสนะครับทุกคนเดี๋ยวเราแอบแอบดูนะพ่อค้าใส่ชีส
ค่ะรับกล่องด้านหน้าเลือกเองได้เลยนะคะชิ้นละสิบบาทจ้าลูกค้าจ๋า
ชีสหรือเต้าหู้ครับน่ะในมือ
ชีสครับ
ชีสนะ ซอยเป็นมะละกอเลยอ่ะ
ได้เลยจ้า สักครู่นะคะ สี่สิบบาทจ้า ได้ค่ะ
ซอสเรามีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีซอสกับมายองเนส
ใช่ค่ะ
ที่ on top เข้าไปแล้วก็มีไอ้นี่
อ่าสาหร่าย
สาหร่ายแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
สามอย่าง
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นพี่ต้องขูดชีสทุกอันเลยไหม
ใช่ค่ะ ใส่ชีสทุก
ทุกอันมีชีสหมดเลยทุกหน้าเลย
หน้าเลยค่ะ ค่ะ
พันลูกก็ต้องขูดพันลูก
เหรอ
ใช่
แล้วอันที่มีชีสอยู่แล้วไงเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแผ่นอ่ะ
อ่าตัวเนี้ยค่ะตัวเนี้ยค่ะ ก็จะไม่ต้องขูดใส่ก็เขาเป็นชีสอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องขูด อ๋อเป็นชีสเลยว่า จุกๆเลยนะ
ค่ะแล้วกล่องด้านหน้าเลือกเองได้เลยนะคะ
ยังไม่เห็นปลาหมึกเป็นตัวเลยขึ้นตอนไหนอะ
อีกพักใหญ่เลยค่ะ เพราะขึ้นรอบละ สักพักมันจะขึ้นรอบนึงอะค่ะ
เพราะว่าหน้าเล็กมันยังไม่ทัน
ใช่ค่ะ เราต้องขึ้นหน้าเล็กไว้ให้ลูกค้าด้วยก่อนด้วยค่ะสั่งได้นะคะ
เหรอ แต่ปลาหมึกขึ้นมามันไม่เหลือเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะหกสิบบาทนะคะ
แล้วถาดนี้ไว้ไว้โชว์ป่ะครับเนี้ย เนี่ยเนี่ยสามอันเนี่ยไม่มีวางอะไรเลย
เดี๋ยวก็เต็มค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าเบาบางหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพ่อค้าก็ขึ้นหน้าไป
มันจะบางตอนไหนนี่แค่ตั้งร้านก็ขายไม่ทันแล้วตลาดนี้นะเซฟวันโกนะบอกให้เลยว่านะถ้าหกโมงขึ้นไปนี่โอ้โหเรียกว่าเดินเป็นงานวัดเลยอ่ะงานปิดทองฝังลูกนิมิตเลยนะลูกค้าเยอะมาก แล้วร้านนี้นะ เรียกว่า
รับกล่องด้านหน้าเลือกเองได้เลยนะคะ
ทะลักไปจนร้านอื่นอ่ะนะล้นไปร้านอื่นนะนะผู้คน
ด้านนั้นคืออะไร อ่า อันนี้เป็นแซลมอนจ้ะส่วนด้านนู้นจะเป็นกุ้งนะคะ
รอไหมครับ <laughs> รอไหมรอไหม
รอได้นะคะแซลมอนใกล้เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะนาทีเดียวลูก
อีกสักพักเดินมาเอาใจแอนนะครับใจแอนยังไม่ขึ้น
ใจแอน อ่าสิบบาทจ้าลูกค้าจ๋า
ตอนนี้เป็นถาดเซรามิกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่พลาสติกนะครับทุกคนนะถ้าใครดูคลิปอย่าคิดว่าเป็นพลาสติกนะไม่ใช่นะเป็นเซรามิกนะอ่าเรียกว่ากันความร้อนนะครับ สามก้อนสามชิ้นสามสิบบาท เจ้าเดียวในโลกอ่ะไปญี่ปุ่นยังไม่เคยเจอแบบนี้ไปญี่ปุ่นเป็นแต่ลูกกลมๆ
สามสิบบาทนะคะ
นี่ไม่ต้องลุ้นไส้เห็นไส้เลยนะ
ไม่ต้องลุ้นเลยนะ
จ้า
เห็นเห็นเลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่เอา
แล้วคิดยังไงทำไมถึงไม่ทำเป็นลูกกลมทำไมถึงทำแบบอย่างเงี้ยทะลักแบบเนี้ย
ไม่ตอบโจทย์ มาลองฉีกไอเดียดู
อ๋อเชียร์ไอเดีย
เราเราอยากเราอยากเปลี่ยนเปลี่ยนทาโกยากิให้มันแปลกไม่เหมือนใครอะค่ะ
อืม
ฉีกไอเดียดูว่ามัน
สั่งได้นะคะสั่งได้เลยจ้า
คนเราคิดจะทำอะไรแล้วว่าเป็นความคิดแรกเนี่ยมันยากนะ แล้วมันผุดไอเดียมายังไงครับพี่
ใช่ อืม
มันมันต้องมีแบบฉุกคิดอะเอ๊ะทำไมต้องทำแบบเนี้ย
ใช้ขายกลมครับมันเหมือนคนอื่นนะ มันเลยแบบอุ๊ยเรามาทำให้เปิดไส้ดูมันตอนแรกคิดอยู่ว่า
อ๋อ
มันจะตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะว่ามันเปิดไส้เขาคิดเป็นขนมครกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าพอทำเสร็จแล้วใช่ไหม คิดว่า
เขาต้องบอกลูกค้าไปว่าเป็นทาโกยากิเพราะขนมครกมันจะเป็นกะทิ
อืม อืม
อันนี้มันไม่ใช่กะทิ มันไม่มีกะทิ
ก็เลยเปิดไส้เลยนะ ทะลักทะลักล้นล้นกันแบบที่เห็นเลยนะครับ
เป็นทาโกยากิที่จริงใจครับ
จริงใจเลยนะเปิดเปิดใจเลยใช่ไหม
ใจ
เปิดได้เห็นข้างในเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้โหล้นล้นถาดเลยพี่โชว์หน่อยนี่
สิบห้าคือใจแอนลูก ใจแอนขึ้นเตานี้นะลูก ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะ ใจแอนคือหมึกใจแอนนะตัวใหญ่นะลูกนะ เอาหนึ่งนะครับ แม่ขอไอ้นี่ซีนให้หน่อย ไอ้จริงตรงนี้เรากินแบบนี้ไปถึงตรงนี้
ที่ผมยืนอยู่นี่เนี่ยคือที่แคบๆมากๆเลยนะแต่ต้องอาศัยเลยว่าแอบแอบแล้วทำตัวเล็กๆหน่อย
เขาไม่มาล้วงเลยครับเขา
หลบให้แม่ค้าเข้าๆออกอยู่ตรงนี้นะ ทางเดินนี่เรียกว่าสวนกันยากเลย
ร้อยสี่สิบบาทนะคะ
อันนี้กี่ล็อกครับเนี่ยสามล็อกใช่ไหม
สามล็อกค่ะ
อ่าที่สามล็อกของมาแล้วนี่นี่นี่ signature ของร้าน ไหนพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่เป็น
โชว์ตัวหน่อย โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้คัดกันแบบใหญ่ๆเลยนะ
ได้
แค่ปลาหมึกอย่างเดียวนะยังไม่ต้องทำเป็นทาโกยากิสิบห้าบาทก็คุ้มแล้วไง อันนี้แล้วกลับมาทำเป็นทาโกยากิอีก
อ่าอันนี้เป็นแซลมอนจ้ะลูกค้าจ๋า
เป็นปลาหมึกอย่างเดียวที่เขาขาย ราคาสิบห้าบาทนอกนั้นสิบบาทหมด
แซลมอนชีสนะคะ ค่ะรับกล่องด้านหน้าเลือกเองได้เลยนะคะ
เจ๊ก็หยิบซื้อไหมเจ๊ก็หยิบซื้อไหมบ้านนะ คุณ เออก็มัน ก็ผมไม่ได้ก็ไปรอหน้าร้านหน้าร้าน แล้ว
อ่ะ
นะ
ร้านนี้นะครับดูไปนานๆดูไปไม่มีวันจบนะครับแต่งานเลี้ยงงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับก็นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับคลิปหน้านะครับผมมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับคลิปนี้
เอาแม่บอกลูกค้าเลยครับ
กราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
รอดรอดรอดเขาเลยรอดกล้องเลย ใช่อยากรู้เลยใช่ ปีนิดนึง ปีนิดนึง เออ